สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็มีคำถามจากนักศึกษาในน่าจะเรียนมหาวิทยาลัยอยู่นะฮะก็เข้ามาถามเป็นเรื่องของการบัญชีต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ถามผ่าน
เฮ้ย
ถามถามผ่านถามผ่าน Facebook นะฮะ
ค่ะ
อาจารย์อะไรเนี่ย อาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์
หนูอยากรบกวนถามอาจารย์เรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องหนึ่งนะ Cost of Goods Sold นี่รวมถึงค่าแรงทางอ้อมไหมคะ Cost of Cost of Goods Sold คืออะไรก่อนนะ
ต้นทุนขาย
ไอตัวเนี้ยนะ มันคือต้นทุนขาย ต้นทุนขายที่อยู่ในบัญชีหมวดอะไรฮะ
หมวดห้า
หมวดห้านะฮะ เป็นบัญชีค่าใช้จ่าย คราวนี้คุณถามเนี่ยว่า Cost of Goods Sold เนี่ยนี่นี่รวมถึงค่าแรงทางอ้อมไหมนะฮะเอ่ออย่างนั้นที่คุณถามเนี่ยคือธุรกิจผลิตสินค้าแล้ว เพราะว่ามามาถึงค่าแรงทางอ้อมแล้ว ต้องต้องเป็นธุรกิจผลิตสินค้านะครับ
อ่า ค่ะ
ก็ค่าแรงทางอ้อมที่คุณว่าเนี่ยคืออันนี้ อันนี้นะค่าแรงทางอ้อม ค่าแรงทางอ้อมเนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้ตัวย่อว่า เอ็ม โอ หรือบางครั้งก็เรียกว่า โอ เอช ก็แล้วแต่นะฮะค่าแรงทางอ้อม
คือค่าใช้จ่ายการผลิต
มัน มันเออค่าแรงทางอ้อมเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายการผลิตงั้นผมต้องต้องเท้าความอีกนะว่าค่าใช้จ่ายการผลิตคืออะไรเนี่ยผมต้องเท้าความอีกว่าไอ้คำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยมันประกอบด้วยนะฮะค่าเอ่อ
วัตถุ
มันมันประกอบด้วยอุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
กดผิดอัน
อ่ะมันประกอบด้วยวัตถุดิบทางอ้อมมันประกอบด้วยค่าแรงทางอ้อม และมันประกอบด้วยค่าใช้จ่ายอื่นๆใน
การผลิต
โรงงาน คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตมันมีสามตัวนี้เป็นส่วนประกอบของค่าใช้จ่ายการผลิต
อืม
นะคราวนี้คุณก็ต้องรู้นะว่าต้นทุนของผลิตภัณฑ์คืออะไรอีก เดี๋ยวผมก็ต้องเท้าความอีก
เท้าความก่อนที่จะไปต้นทุนขาย
เออต้องเท้าความก่อนที่จะไปต้นทุนขายด้วย
เพราะว่า ในในธุรกิจผลิตสินค้าเนี่ยมันจะมีทั้งต้นทุนผลิตกับต้นทุนขาย
อืม คุณต้องรู้ก่อนคำว่าต้นทุนผลิตก็คือว่าการจะได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งหน่วยเนี่ยต้องใช้อะไรเป็นส่วนประกอบบ้างนะฮะ
ค่ะ
มีสามส่วนประกอบหลักก็คือวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และ
ค่าใช้จ่ายการผลิต
ค่าใช้จ่ายการผลิต นี่คือส่วนประกอบหลักๆนะครับหนึ่ง สอง สามนะฮะคราวนี้ไอ้ตัวค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยไอ้ตัวค่าแรงทางตรงของคุณเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ใช่ไหม
อือหือ
ส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์
แต่คำถามอยู่ตรงนี้
คำถามถามว่าอะไรค่าแรงทางอ้อมอ๋อค่าแรงทางค่าแรงทางอ้อมเนี่ยมันอยู่ในนี้ไงฮะ
ค่าแรงทางอ้อม อยู่ในค่าใช้จ่ายการผลิต
นี่ไงเชื่อมโยงให้ดู
D
ค่าแรงทางอ้อมเนี่ยมันอยู่ใน
ค่าใช้จ่ายการผลิต
นี่มันอยู่ในนี้มันอยู่ในค่าใช้จ่ายผลิตและค่าใช้จ่ายการผลิตเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนของผลิตภัณฑ์
D D M
อ่ะตัวย่อๆนะฮะอันนี้ตัวย่อคืออันนี้คือ ดี เอ็ม ดีแอล
D L
และ เอ็มโอ
M O
นะฮะผมใช้ย่อๆอย่างนี้นะฮะคราวนี้คุณถามอะไรต่อละฮะผมคำถามของคุณอุ้ยเห็นภาพแวบๆไม่รู้เป็นใคร
<laughs> ลืมไฮไลท์
<laughs> ลืมไฮไลท์อ่ะหนูเห็นในเว็บต่างๆเขียนเขียนว่าหมายถึงวัตถุดิบค่าวัตถุดิบค่าใช้จ่ายในการผลิตและค่าแรงทางตรง
อ่า
แต่จะไปรวมเข้า พี แอล ของบริษัทแน่นอนต้นขายมันอยู่ใน พี แอล อยู่แล้วก็คืองบกำไรขาดทุนนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ผมอธิบายอย่างนี้คุณอาจจะยังไม่เข้าใจ
นี่ไงคะหมายเห็นในเว็บต่างๆเขียนว่า cost of goods sold นะคะเขียนว่าค่าวัตถุดิบก็คือวัตถุดิบทางตรงค่าใช้จ่ายการผลิต
อืม อืม
อ่าเห็นไหมมันก็คือค่าแรงทางอ้อมมันอยู่ในค่าใช้จ่ายการผลิต
เออ
และค่าแรงงานทางตรง
เออนะเขาเขาก็พูดถูกอ่ะ
อ่า
ตัวแรกคือวัดเนี่ย ดี เอ็ม ตัวนี้คือ
ดีแอล
ดี แอล และตัวนี้ก็คือ
เอ็ม โอ
เอ็ม โอ อย่างที่ผมบอก
อ่าฮะ
ซึ่งคุณต้องรู้นะไอ้ เอ็ม โอ เนี่ยมันรวมทั้ง
มันมีหลายอย่าง
มันมันมีทั้งวัตถุดิบทางอ้อมค่าแรงอ้อมและค่าใช้จ่ายอื่นๆในโรงงาน
ค่ะ
นะคราวนี้ผมเขียนหน้าให้คุณดูดีกว่าเผื่อคุณจะเข้าใจมากขึ้นดีไหมฮะ
ดีค่ะ
อ่าดีนะฮะคือคุณต้องมีเข้าใจความรู้พื้นฐานก่อนว่าการที่ได้มาซึ่งต้นทุนขายไอ้ cost of goods sold ที่คุณถามเนี่ยมันมาอย่างไงใช่ไหม
อืม
มันมาจากงบต้นทุนผลิตก่อนมันมาจากงบต้นทุนผลิตงบต้นทุนผลิตประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไปค่าแรงทางตรงที่ใช้ไปค่าใช้จ่ายการผลิตที่ใช้ไปก็เมื่อกี้ที่พูดอะ
อือหือ
ว่ามันใช้ไปในระหว่างงวดเป็นตัวเงินเท่าไหร่เอามารวมกัน
รวมกัน ได้อะไรขึ้นมา
เอามารวมกันเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นในระหว่างเดือนหรือในระหว่างงวดต้นทุนที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ก็ได้สมมติว่าทำในเดือนนี้ต้นทุนที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ก็ได้แล้วก็บวกงานระหว่างผลิตต้นบวกกันเป็นต้นทุนทั้งสิ้นทั้งหมดเลยตั้งแต่ของงวดนี้และของงวดก่อนด้วยนะฮะแล้วก็หักผมต้องเลื่อนหน่อย
อือหือ อืม
<laughs> หัก ดับเบิลยู ไอ พี ก็คืองานระหว่างผลิตปลาย
ไป
ตัวนี้เขาเรียกว่า ต้นทุน
ผลิต
สินค้าที่ ผลิต เสร็จ นี่ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จคุณดูให้ดีนะต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนั้นประกอบด้วยอะไร ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ
อืม
งานระหว่างผลิตประกอบด้วยอะไรงานระหว่างผลิตมันก็ประกอบด้วย ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ ที่ใช้ไปแต่ยังไม่เสร็จ
อือหือ
งานระหว่างผลิตไปงวดประกอบด้วยอะไร ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ ที่
จะยกไปปีหน้า
ยังไม่เสร็จเออที่จะยกไปในงวดหน้าสรุปแล้วมัน ไม่ว่าไอ้สามตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันประกอบด้วย ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ
อือหือ
นะ คราวนี้แล้วไล่ตัวนี้มาทำอะไรต่อให้ได้บรรทัดสุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องไปทำงบกำไรขาดทุนต่อมันจะมีความสัมพันธ์กับ
งบกำไรขาดทุน
งบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุนเนี่ย <laughs> นะฮะ ก็ประกอบด้วยการเอาขาย การเอาขาย หัก ต้นทุนขาย ซึ่งถ้าเกิดเป็นการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual เนี่ยต้นทุนขายเนี่ยมันก็จะโชว์ตัวเลขนี้กลมๆเลยใช่ไหมฮะ มันจะดูใน จี แอล จะเห็นต้นทุนขายเลยซึ่งในต้นทุนขายมันประกอบด้วย ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ นั่นแหละฮะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ periodic มันจะเป็นอย่างนี้ฮะต้นทุนขายประกอบด้วย สินค้าสำเร็จ
ต้น
รูป ต้นงวด ตั้งไว้
บวกซื้อ
บวก จะไปบวกซื้ออะไรอะมันเป็นธุรกิจผลิตสินค้า
เอ้ยยัง อ่ะ
มันก็ต้องบวกด้วยตัวนี้ไงฮะ
ค่ะบวกต้นทุนผลิต
บวกต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จเนี่ยแหละฮะ บรรทัดสุดท้ายของงบเนี้ย
ค่ะค่ะ
ต้นทุน สินค้าที่ผลิต เสร็จ
อ่า
นะ อันนี้มันดูไม่ค่อยสวยผมก็ลบมันนิดนึง จะได้สวยงามหน่อยนะฮะทุกอย่างทำอะไรมันต้องปานี่
อืม แต่ทำไมตัวหนังสือเป็นแบบนี้
อันนี้มันเป็นสันดานไปแล้วมันติดตัวมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ <laughs> ก็กลายเป็นสินค้า มีไว้
เพื่อ
เพื่อขาย หัก
สินค้าปลาย
สินค้าสำเร็จรูป ปลาย เป็นอะไรฮะ เป็นอะไร
เป็นต้นทุนขาย
อ่าเป็นต้นทุนขาย เนี่ยออกยอดมา ตัวนี้คือต้นทุนขายที่คุณถาม cost of goods sold ฮะ แล้วคุณก็เอาขายหักต้นขาย เป็นละฮะ กำไร
ขั้นต้น
ขั้นต้น คราวนี้ที่คุณถามเนี่ยคุณถามตัวนี้ฮะ cost of goods sold ของคุณเนี่ยตัวเนี้ย ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็
มันก็จะมานี่สี่สองต้น
จริง จริงๆแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยต้นทุนสินค้าที่เบ็ดเสร็จอย่างที่ผมบอกมันคือ
ดี เอ็ม
ดี เอ็ม ดี แอล และ เอ็ม โอ ใช่ไหมฮะ ถามว่าสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดมันประกอบด้วยอะไรบ้าง
ดี เอ็ม ดีแอล
มันก็ประกอบด้วย ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ มันถูกใช้กันอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดล่ะ มันก็ประกอบด้วย ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ เหมือนกัน สรุปแล้วที่คุณไปดูตามที่ต่างๆก็ไม่ผิดละฮะ เขาก็พูดถูกแต่นี่ผมมาขยายความให้คุณเห็นว่ากระบวนการในการได้ต้นทุนขายมามันประกอบด้วยอย่างนี้ ซึ่งไอ้ไอ้พวกชื่อพวกนี้มันสอดไส้ด้วย ดี เอ็ม ดี เอ็ม โอกันหมด
อืม ก็คืออยู่ใน พี แอล ที่คุณว่าก็คืองบกำไรขาดทุน
อ่าเนี่ยเนี่ย พี แอล เนี่ยคืองบกำไรขาดทุนเนี่ย
ค่ะ
ต้นขายมันอยู่ใน พี แอล เนี่ย
อือหือ ซึ่งทุกอย่างมันก็อยู่ใน พี แอล ถ้ามันเป็นรายได้ค่าใช้จ่าย
เออใช่ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นมันเกิดมาจากไอ้คุณจะหาไอ้ต้นทุนขายคุณก็ต้องไปดูต้นทุนผลิตก่อนเพราะว่าคุณจะพูดถึงค่าแรงทางอ้อมมันคือต้นทุนผลิต
ใช่ ใช่ค่าแรงทางอ้อมมันค่าแรงทางอ้อมมันคือค่าใช้จ่ายการผลิต
มันคือธุรกิจ
และค่าใช้จ่ายการผลิตมันเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนการผลิต
อ่า ค่ะ
และต้นทุนการผลิตมันเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนขาย
ต้นทุนขาย
ต้นทุนขายเป็นส่วนหนึ่งของ พี แอนด์ แอล ที่คุณว่า
อ่าฮะ
เออก็ ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ คุณถามแค่นี้เอง